สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า สามสิบหก แรงครับผม L สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า ครับผม สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ ตัวรถสีสันเดิมๆ รถเครื่องเดิมครับผม รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับ ยางสวยสี่เส้นครับผม อุปกรณ์มีดันหน้าตราช้างผ่านหลังเป็นผ่านห้าใบยี่สิบสองครับผม ตราช้างอีโปครับ อันนี้เลขไมล์มาที่สามพันเอ้ยหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าชั่วโมงครับผมหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าชั่วโมงครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับผมไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ครับผม ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล และห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณทุก sub ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ